สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพจผู้ติดตามคณะหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะครับไลฟ์สดจากเพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยครับทุกคนครับช่วยกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีทั้งแปด หนึ่งพันท่านตอนนี้นะครับผมช่วยกดแชร์นะครับพี่น้องกรุงเทพมหานครวันนี้นะฮะสนามใหม่ตรงนี้นะครับเป็นครั้งแรกนะครับหาไม่ยากนะครับตรงข้ามห้างมาร์เก็ตวิลเลจนะครับ สุวรรณภูมินะฮะอยู่ใกล้ๆกับ เมกะบางหน้านะครับอยู่ตรงข้าม ตลาดกิ่งแก้วนะครับหรือกิ่งแก้วซอยสองนะครับเอออยู่แถวนี้เลยแต่ว่าเป็นสนามนี้จะเป็นสนามใหม่นะครับเพิ่งเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกนะครับนี่ครับห้างมาร์เก็ตวิลเลจนะครับหรือว่ามีป้ายโฮมโปรนะฮะจะอยู่ข้างๆตรงนี้เลยนะครับพร้อมจวดครับพี่น้องนะฮะในเขต กิ่งแก้ว บางหน้า ลาดกระบังสุวรรณภูมิเรามาเจอกันที่นี่นะครับชม